ไม้ต้องห้ามมีพันไม้ไม่กี่ชนิดที่เป็นความเชื่อของคนโบราณสืบต่อกันมาว,ว่าเมื่อนํามาปลูกในบ้านที่ผักอาศัยแล้วอาจไม่ดีไม่เป็นมงคลส่วนใ่สดของกับชื่อของต้นไม้เต่าล้างคนไทยเชื่อว่าจะส่งผลไม่ดีแก่ผู้ปลูกถือว่านําไม่เป็นมงคลเชื่อว่าหากมีภรรยาปลูก <c oughs> เชื่อว่าหากมี <c oughs> เชื่อว่าหากสามีภรรยาปลูกต้นเต่าล้างไว้หน้าบ้าน อาจต้องอย่าร้างกันโศกก็เป็นไม้อีกชนิดที่มันยมปลูกไว้ในเขตรั้วบ้านเพราะชื่อชวนหดหูดใจคนในบ้านจะมีแต่ความุกโศกแต่แท้จริงแล้วชื่อเดิมของโศกคืออาโศกต่างหากซึ่งไม่ได้หมายถึงความโศกเศร้าชบาสมัยโบราณไม่ยมปลูกชบาไว้ในบ้าน เป็นดอกไม้ที่นําไปใช้เมื่อเกิดเรื่องร้ายๆเช่นนําดอกชบามาร้อยเป็นพวงแล้วนามาสมคอผู้หญิงผู้ชายที่เป็นชู้หรือการนําดอกชบาไปสมโอนักโทษที่ถูกประหารนิ้วไม่ค้นเรื่องต้นไมสน้สัญลักษณ์ของการมีชู้คนสมัยเก่าจึงไม่นยมปลูกไว้ในบ้านแต่ตามอาคารสํานักงานต่างก,ก็นิยมปลูกต้นนิ้วซึ่งเชื่อว,ว่าถ้าไม่ใช่ที่พักอาศัยก็ไม่เป็นไร มะละกอเชื่อว่ามะละกอนั้นเป็นเหมือนกับเชื่อว่ามะละกอนั้นเหมือนการแตกกอรหรือละออกจากเทือกเขาเหล่ากอบ้านในปลูกไว้บริเวณบ้านลูกหลานจะแตกแยก,กขณะที่คนภาคอีสานเชื่อว่าการปลูกมะละกอหลังบ้านจะถูกหลอกได้ง่ายแต่นิยมปลูกโดยเลือกปลูกนอกครัวบ้านทั่ว